คุยกันแบบตรงไปตรงมา นั่นคือเจตนารมณ์ของฉัน
เราจะโกหกท่านพ่อว่าเจ้าเป็นคนล่าเสือตัวนั้น เจ้าติดหนี้บุญคุณข้าอยู่หนึ่งเรื่องนะ
ฉันไม่อยากไป
งั้นเจ้าก็ไม่ควรที่จะไม่อยู่ในวาปิติ
ฉันจะล่าด้วยตัวเอง ฉันไม่ชอบติดหนี้ใคร
เจ้าจะไม่มีทางล่าเสือตัวนั้นได้ เพราะพี่น้องข้าจะล่ามันตัดหน้าเจ้าไปโดยที่พ่อข้าไม่รู้เรื่องนะ ขึ้นมาแล้วข้าจะพาไปทำพิธีนะ ทุกคนรอเจ้าอยู่นะ
ปฏิญาณตนว่าเจ้าจะไม่หักหลังทรยศพี่น้องของเรา จะไม่ยุ่งเกี่ยวข้องกับคนขาวไม่ว่าจะหญิงหรือชาย
นามของข้าคือนาสลิกอิกดราซิล ไม่มีวันที่ข้าจะทรยศหักหลังพวกพ้อง ไม่มีวันที่ข้าจะยุ่งเกี่ยวกับคนขาวไอ้พวกเฮงซวย
อินเดนันทันบาชเล อินเดนันทันบาชเล